สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักที่คิดถึงทุกท่านนะครับวันนี้ไม่ได้มากินโชว์นะครับแต่ว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ในการติดโควิดนะครับ ว่า รักษาหายยังไง นะครับ ก็ จากประสบการณ์ที่ดูมีแต่ข่าวคนนู้นคนนี้ก็ติดคนนี้ก็ติดเอาไปเอามาก็ตัวเองก็เรียบร้อยไม่พ้น นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าอาการ ครั้งแรกเลยให้ฟังนะครับก็คือผม นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวนะครับปวดตามเนื้อตามตัวแล้วก็ตามกระดูกครับปวดกระดูกปวดอะไรเงี้ยแล้วก็ ปวดหัว ปวดหัวเสร็จปุ๊บก็ วันสองวันแรกก็ยังเฉยๆอยู่แต่ว่าก็ หรือว่าเราจะโดนแล้ว คราวนี้ก็คือ มีน้ำมูกด้วยแต่ก็ไม่ไอไม่อะไร นะ ก็เลยไปซื้อยา ฟ้าทลายโจรมากิน นะครับซื้อฟ้าทลายโจรแล้วก็น้ำมะนาวไอ้กินน้ำมะนาวตอนเช้า แล้วก็กินไปได้ประมาณสัก5 วัน อาการมันก็ไม่ดีขึ้นไม่มีอะไรเลยตายแน่งานเนี้ย โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปอะไรก็ไม่มีสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่บังเอิญนะผมโชคดีนะครับผมโชคดีผมเจอน้องคนหนึ่งซึ่งเขาขับวิน ผมก็ใช้บริการเขาประจำแล้วเขาติดโควิด แล้วกลับไปที่บ้านเขารักษาตัวหายกลับมาเจอเขาพอดีเพราะผมกำลังจะเดินไปซื้อข้าว เจอเขาพอดี บอก พี่รอผมเดี๋ยวผมไปส่ง ผมไม่เป็นไรพี่ ไม่ค่อย ปลอดภัยเท่าไหร่ตอนเนี้ยเหรอว่าก็เลยคุยกันก็น้องเขาก็เลยแนะนำยาเขาบอกว่าผมนี่หายตัวนี้ ผมไปโรงพยาบาลจริงแต่ผมไม่กินยาโรงพยาบาลเลยเนี่ยผมกินตัวนี้เหมือนกันนะเนี่ยครับพี่น้องดูนะเนี่ย แคปไว้นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ ตามร้านขายยาครับเนี่ย ผมกินไป2 กล่องกล่องหนึ่งมันจะมีอยู่2 แผงแผงหนึ่งจะมีอยู่12 เม็ด กินทีละ4 เม็ดนะครับ4 เม็ดแล้วกินคู่กับฟ้าทลายโจร4 เม็ดหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น3 เวลา แล้วก็ยาแก้หวัดแพ้อากาศยาแก้หวัดแก้แพ้อากาศทีละเม็ดแล้วก็เนี่ยผมกินเนี่ยไทลีนอล วันแรกที่กินก็คือใส่ทีละ2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดพอมันซาแล้วก็เหลือเม็ดเม็ด ผมกินอยู่2 กล่องครับ2 กล่อง ก็ อาการก็คือปวดหัวก็หาย ปวดกระดูกหายทุกอย่างหายเข้าสู่ภาวะปกติ ปากที่กินอาหารได้ไม่ได้รสไม่ได้อะไรก็เริ่มคืนมานะครับอันนี้คือประสบการณ์ของผมนะครับที่แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อจะมีประโยชน์นะครับ ถ้ามีโรงพยาบาลถ้าไปโรงพยาบาลได้เราก็ต้องรีบไปครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เรามันไม่ได้ไปทุกวันนี้ก็อย่างว่าแหละไปเขาก็ให้มารอที่ บ้านเหมือนเดิมนะครับนี่คือ ประสบการณ์ของผมนะครับก็ขอให้ พี่น้องทุกๆท่านนะครับปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ